เขาทำให้อารยาร้องไห้ ตอบสิ ฉันอยากรู้บอกมา
เออผม
เขาโกหกหนูค่ะพ่อซาฮิลแล้วทุกคนคิดว่าเขาทำงานบริษัทแต่เปล่า
บอกมา
เขาขับแท็กซี่
ฮะ ลูกเขยของเวทิกาเป็นคนขับแท็กซี่เหรอ
นายโกหกพวกเรา นายหลอกพวกเรา
ผมไม่ได้โกหกหรือว่าหลอกลวงนะครับ คุณป้า เชื่อผมเถอะ ผมยอมรับว่าผมปิดบังความจริงจากอารยาในตอนแรกวันที่เราตัดสินใจอยู่ด้วยกันคือผมตกงานนะครับ ผมไม่อยากให้อารยาเครียด ผมไม่รู้ว่าเธอจะมีปฏิกิริยายังไงคือผมไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงกับผมผมเลยไม่กล้าบอกเธอว่าผมเป็นคนขับแท็กซี่นะครับ
ว้าวกุทูนายนี่มันซื่อจริงๆเนี่ย นายโกหกเธอและแต่งงานกับเธอด้วยคำหลอกลวง เยี่ยมมาก
ผมไม่ได้แต่งงานกับเธอด้วยคำหลอกลวงนะครับผมบอกความจริงอารยาแล้วผมเขียนจดหมายแล้วก็เอามาให้เธอ
คุณพูดถึงจดหมายอะไรกันฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เคยได้จดหมายเพราะซาฮิลเขาโกหกเรา
ผมจะโกหกคุณทำไมอารยาผมไม่ใช่คนโง่นะ ผมรู้ไม่ช้าก็เร็วคุณต้องรู้เรื่องนี้อยู่ดีแล้วผมจะปิดเงียบแล้วทำลายความสัมพันธ์ของเราทำไมกัน ซาฮิลคุณเป็นแรงบันดาลใจของผม ผมเรียนรู้ความรักจากคุณคุณบอกว่า ต้องกล้าถึงจะรักใครสักคนได้และเมื่อมีความรักก็ไม่ควรยอมแพ้งั้นบอกผมทีซาฮิลผมจะทำเรื่องที่แยกผมออกจากอารยาทำไม ถ้าผมอยากปิดมันเป็นความลับผมคงไม่เชิญเพื่อนคนขับแท็กซี่มาที่บ้านถ้าผมอยากปิดมันเป็นความลับผมก็คงโกหกคุณไปแล้วตอนนี้
ทำไม เพราะนายคงคิดว่าหลังแต่งงานอารยาคงไม่ทำอะไร และเธอแต่งงานกับนาย นายอย่ามาพูดถึงความกล้านะกุทู อารยากล้าหาญ เธอบอกนายทุกอย่างเธอบอกนายเรื่องอดีตของเธอทุกอย่างอย่างละเอียดด้วย
อารยาจดหมายฉบับนั้นมีความจริงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวซาฮิล
วิธีการให้ผมคุยกับเขาก่อนเนอะนะ
ซาฮิลได้โปรด ฉันเชื่อคำพูดของกุดทูค่ะ ใช่ฉันรู้ว่ากุดทูทำผิดพลาดเขาไม่มีความกล้าที่จะบอกความจริงทุกอย่างกับอารยาแต่ ฉันรู้ว่ากุดทูไม่ได้ตั้งใจจะทรยศอารยานะคะ
แม่คะแม่พูดอย่างนั้นได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนอารยาแม่ยังพูดไม่จบนะ ซาฮิลฉันเห็นรักแท้ต่ออารยาในตาของกุดทู และกุดทูจะอยู่เคียงข้างอารยาเสมอเขาทะเลาะกับครอบครัวเขาเพื่ออารยาเขาไม่มีทางทำแบบนั้นถ้าไม่ได้รักเธอจริง
แต่เวทิกาเขา
อะไร เขาพูดความจริง และเขาเรียนรู้สิ่งนี้จากคุณ
รักต่างวัยหัวใจใกล้กัน จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง